ดวงชะตานั้นสำคัญชะไหนมีใครจะบอกท่านได้บ้าง ธุรกิจ แปดพันร้อยล้าน เงินเป็นหมื่นเป็นแสนการคบหาเพื่อนฝูงการเรียนรู้การตัดสินใจความรัก ท่านจะรู้หรือไม่ว่าเราจะทำอย่างไรมีอะไรเป็นไกด์ไลน์ได้บ้าง อยู่ในมือของท่านที่ตัดสินใจจะเชื่อหรือไม่ อยู่ที่ท่านแล้วนะคะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่หมอบนดูดวงมาแล้วนะคะ หลังจากที่หลายคนก็รอคอยสอบถามมาเยอะเหมือนกันนะคะเนื่องจากคุณแม่หมอบนดูดวงนี้มีภารกิจมากมายนะคะแล้วก็ยังคงดูดวงให้กับลูกค้าทั่วๆไปเช่นเดิมค่ะแต่ไม่ไม่มีเวลาที่จะมาทำ ไลฟ์สดหรือว่าลง เฟซบุ๊ก อะไรมากมายนะคะนะคะดูก็ดูไปเรื่อยๆณตอนนี้นะคะก็ได้รับดูดวงลูกค้าจริงๆนัดลูกค้ามาดูที่นี่นะคะแต่ลูกค้าไม่สะดวกที่จะมานะคะท่านก็แจ้งความประสงค์ว่าเนื่องจากโควิดด้วยนะทั้งเนื่องจากอยู่ต่างจังหวัดอยู่ ในปริมณฑลของกทมก็ไม่สามารถเดินทางได้จึงได้สอบถามมาวันนี้ก็ ขอดูดวงของคนที่เกิดวันพุธก่อนแล้วกันนะคะคนที่เกิดวันพุธเป็นคนที่ จิตใจค่อนข้างธรรมะธรรโมขี้สงสารใจอ่อนนะคะมักจะทำอะไรนะคะ ด้วยความอ่อนไหวนะคะมักจะโลเลนิดๆนะคะแล้วก็ ค่อนข้างที่จะเป็นคนซื่อๆนิดนึงนะคะมักจะถูกเอาเปรียบได้หรือถูกโกหกหลอกลวงได้ง่ายๆแต่ทำอะไรมักจะทุ่มสุดตัวในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการงานนะคะก็ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่คนเกิดวันพุธก็จะละลานิดนึงนะคะอยู่ในช่วงตกอยู่ในภวังค์ฝันเพ้อฝันหรืออยากจะทำอะไรที่ตัวเองอยากทำนะคะอันนี้คือคนที่เกิดวันพุธนะคะอืม ตอนนี้เราจะดูดวงให้คุณกับคุณสุขนะคะคุณสุขได้ส่งข้อมูลมาแล้วนะคะแล้วทางแม่หมอบนก็ส่งทางเมสเสจให้ดูแล้วนะคะคุณสุขนะคะสาธุนะคุณสุขก็ได้ ส่งมาค่ะคุณสุขเกิดในวันศุกร์นะคะที่ ปี สองห้าศูนย์หกนะคะ คุณสุขนั้นเดือนกุมภาพันธ์อายุครบ ห้าสิบแปดปีกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นคนที่เกิดฐานดวงที่ดีนะคะนั่นก็คืออาจจะมีทรัพย์สินคารอยู่บ้างหรืออาจะเป็นคนมีที่มีทางนะคะพ่อแม่มีฐานอยู่บ้างแต่เจ้าตัวก็จะเป็นคนที่ชอบทำงานนะคะมักจะมุ่งมั่นในการทำงานหรือว่าเป็นคนที่ อยากจะทำอะไร ก็จะทำให้สำเร็จอะไรประมาณนั้นนะคะในเรื่องของการเงินการงานนะคะหรือที่ผ่านมาก็แล้วกันคุณสุขก็ จะคุณสุขที่เกิดวันศุกร์นี้จะได้พบกับสิ่งที่ไม่คาดฝันนะคะที่ผ่านมานะคะอาจจะถูกผู้ใหญ่ตำหนินะคะหรือถูกการเสื่อมเสียชื่อเสียงต่างๆนานานะคะหรือมีการเปลี่ยนแปลงหรือสูญเสียผู้ใหญ่สูญเสียการทรงตัวต่างๆนานานะคะความมั่นใจต่างๆณตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่หลังจากที่กุมภาพันธ์ผ่านมาก็เปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องการงานการเงินนะคะมีการอยากเรียนรู้อยากเรียนรู้มากมากขึ้นนะคะ มีเรื่องทรัพย์สินคารทรัพย์สินที่ดินนะคะจะจะแปลงเป็นเงินหรือจากเงินเป็นทรัพย์หรือจะมีการเพิ่มทุนนะคะ เปลี่ยนงานเปลี่ยนงานเปลี่ยนพื้นที่อะไรอย่างนี้นะคะเกิดขึ้น จากที่คุณสุขนะคะได้ดูในเรื่องของไพ่ยิปซีมาคุณสุขหยิบไพ่ขึ้นมานะคะโดยที่ได้เลือกไว้แล้วนะคะ คุณสุขจะเป็นคนที่ค่อนข้างตระหนี่ทีเหนียวหรือเป็นคนมัธยัสถ์หรือเป็นคนที่ใช้เงินค่อนข้างที่จะ พิจารณาอยู่พอสมควรนะคะที่ผ่านมาก็จะใช้กับความสุขตัวเองล้วนๆทั้งนั้นเลยนะคะแต่ตอนนี้จะมีการคิดในเรื่องของที่ลงที่ดินที่ดอนหรือทรัพย์สินค่ะหรือของที่เราซื้ออยู่เป็นอยู่หรือมีครองทรัพย์สินอยู่อาจจะแปลงเป็นอย่างอื่นนะที่มีคนเสนอมาหรือเราคิดสร้างสรรค์ไปอย่างอื่นมีเกณฑ์ที่ต้องทำงานหรือเดินทางไปติดต่อเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องการงานนี่แหละค่ะซึ่งจะทำให้คุณสุขปวดหัวมีการแข่งแย่งชิงดีหลายๆเรื่องนะคะแล้วก็คุณสุขก็จะพบนะคะอุปสรรคกับเพื่อนร่วมงานกับหัวหน้างานต่างๆนะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างคุณสุขจะพบผู้ที่ช่วยเหลือคุณสุขได้แล้วก็ทำมันได้ดีด้วยนะคะก็เขาจะช่วยของคุณสุขจะไปได้ดีแต่ก็ผ่านอุปสรรคนะคะผ่านคนขัดแย้งหลายๆอย่างนะคะแต่ดวงชะตาของคุณสุขปีนี้เป็นดวงชะตาที่ดีขึ้นทำให้มีเกณฑ์เขาเรียกพลังของดวงชะตาเราเกิดขึ้นแล้วทำให้ชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้สิ่งที่มุ่งหวังก็จะได้นะคะก็อืมเป็นไปได้ดีนะคะก็ส่งเมสเสจให้แล้วนะคะสำหรับลูกค้าหรือท่านอื่นที่รอคิวดูดวงก็นะคะก็จะดูตามคิวนะคะขอบคุณมากที่ติดตามและถามข่าวมาค่ะนะคะขอมีความสุขทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ